เขาว่ากดแชร์จะได้ของโยมก็นี่ครับผู้ชมเห็นปะกดแชร์ปุ๊บได้ของปั๊บผู้ชมนี่ของฟรีมาแล้วอ้าวอะไรอ่ะ
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน 3 โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ไอดีเกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปาโนนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วเยี่ยมชมวันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่ขึ้นมาผู้ชมครับวันนี้นะครับมีกิจกรรมเป็นกิจกรรมชมคู่รักช่างตีดาบชมครับเราก็จะมารีวิวกิจกรรมใหม่กันชมก็จะเป็นกิจกรรมในการเก็บโทเค็นชมแบบนี้เลยก็ไปดู ไปดูคลิปกันเลยโอเค ชม ก็กิจกรรมสายฟรีผมจะรีวิวตอนเย็นผู้ชมขอรีวิวกิจกรรมนี้ก่อนอันนี้กิจกรรมสายฟรีป่ะน่าจะเป็นสายฟรีผู้ชมใช่สายฟรีจริงด้วย พวกนี้ผมมารีวิวตอนเย็นผู้ชมกิจกรรมพวกเนี้ยแต่ยังไม่เปิดนะกิจกรรมเนี้ยคือเดี๋ยวผมมารีวิวตอนเย็นผู้ชมไปกิจกรรมช่างตีดาบก่อน ไหนเอ่ยคอลเลคชัน BTS นี่น่าจะนี้นี่ผู้ชมกิจกรรมคู่รักช่างตีดาบผู้ชมนี่ครับอาถรรพ์คู่รักนักตีดาบผู้ชมแต่ว่าจริงๆแล้วคือมันอาถรรพ์คู่รักตรงไหนผู้ชม ไอชุดเนี้ย เอาค้างอีก พักนี้ BlueStacks ไม่ค่อยโอเคผู้ชมไปละอัดคลิปผู้ชม ค้างไปแล้วผู้ชม BlueStacks ผม เดี๋ยวว่าแต่เล่นเลยผู้ชมไอ้นี่ยังแหลกเลยผู้ชมนี่ผู้ชมเป็นชุดนักตีดาบหญิงผู้ชมมันยังไม่เคยเข้านะชุดนี้เพิ่งจะเข้ามาครั้งแรกผู้ชมแต่ชุดนักตีดาบชายเข้ามาแล้วผู้ชมคือ ชุดผู้ชายมันเข้ามาแล้วซึ่งมันไม่ใช่ชุดนี้ผู้ชมชุดนี้มันเคยเข้ามานานแล้วแต่ไม่ใช่ชุดนักตีดาบผู้ชมคือแบบว่าเขาแค่เอามาเสริมไม่ใช่ชุดเนี้ย จริงๆคู่รักนักตีดาบจริงๆมันควรจะเป็นชุดผู้หญิงกับชุดผู้ชายผู้ชมและใช้โทเค็น100อันแรกเหมือนกันผู้ชมคือแบบโอ้โหเกินผู้ชมครับก็กิจกรรมนี้เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่เข้ามาในวันนี้ผู้ชมครับผมก็จะมารีวิวกิจกรรมนี้กันเป็นการสุ่มชมเก็บโทเค็นนะผู้ชมครับถามว่าโทเค็นหาจากไหนหาได้จากการสุ่มชมสุ่มในที่นี้ก็คือเข้าไปที่ร้านค้าชมแล้วก็นี่ผู้ชมกดเลย กิจกรรมเริ่มแต่17จนถึง27ผู้ชมอยู่10วันผู้ชมเอากดไม่ไปเฉย นี่ผู้ชมเป็นกล่องนี้ปะ เดี๋ยว กล่องนี้มันไม่ใช่นะ อันนี้กล่องอะไรล่มสีแดงผู้ชมคือแบบ GM เอาเข้าผิด What คือกิจกรรมนี้มันต้องเข้าต่อแน่ๆผู้ชมครับคือแต่ว่าคือในกล่องไหนปะมันเป็นโทเค็นล่มสีแดงซึ่งโทเค็นที่เราต้องการคือโทเค็นสีฟ้าคือ กิจกรรมเข้าผิดคุณผู้ชม GM น่าจะเอากิจกรรมเข้าผิดฤดูฝน1ถ้าไม่เอาตัวนี้เข้าผิดก็ตัวนี้เข้าผิดคุณผู้ชมอันนี้คือมันเป็นโทเค็นสีฟ้าคุณผู้ชมคือนี่น่าจะเป็นฤดูฝน2หรือว่าเป็นกิจกรรมคู่รักตำนานอาถรรพ์โยมแต่ว่ากิจกรรมที่เข้ามาเป็นตัวนี้เฉย และคืออันนี้เป็นแบบสุ่มจอคือเป็นโทเค็นล่มเหมือนกันแต่เป็นโทเค็นล่มอีกอันนึงผู้ชมสแตมมันเอาไปใช้ไม่ได้ผู้ชม มันใช้คนละอย่างเลยและชุดที่ได้ก็คือเป็นชุดคนละแบบผู้ชมเป็นกิจกรรมที่แบบว่า คือแบบคนละแบบผู้ชมคนละแนวเลย และชุดนี้เหมือนจะเป็นชุดที่เคยเป็นชุดอีโวผู้ชมใช่มันเคยเป็นชุดอีโวด้วยผู้ชมชุดเนี้ย เนี่ยผู้ชมเมื่อก่อนที่คนอยากได้กันอยากได้กางเกงตัวนี้กันผู้ชมเป็นชุดอีโวเมื่อก่อนเนี้ย คือแบบกิจกรรม เข้าผิดเฉย เอ้า อย่างนี้ก็ได้คุณผู้ชมแล้วผมจะสุ่มยังไงคุณผู้ชมโทเค็นไม่เข้าคุณผู้ชม กิจกรรมบอกเริ่มแต่วันที่17แต่วันที่17โทเค็นเสร็จเข้ามาผิดกล่องคุณผู้ชม GM เอาเข้าผิดต้องรอ GM แก้คุณผู้ชมนี่เที่ยงแล้ว GM ยังไม่แก้เลยโหแบบ เกินคุณผู้ชมก็ไม่เป็นไรคุณผู้ชมถ้ากิจกรรมนี้ดูไม่ได้ก็ไปดูกิจกรรมสายฟรีกันดีกว่าคุณผู้ชมแล้วก็รีวิวกิจกรรมสายฟรีแล้วกันกิจกรรมนั้นรีวิวไม่ได้คุณผู้ชม กิจกรรมสายฟรีคุณผู้ชมก็คือกิจกรรมนี้คุณผู้ชม Rampage คุณผู้ชมนี่เลยคุณผู้ชมโอเคคุณผู้ชมเปิดเข้ามาคุณผู้ชมนี่คือกิจกรรม Rampage คุณผู้ชมรับชุดฟรีคุณผู้ชมนี่คือชุดที่ผมบอกคุณผู้ชมโอ้โหอย่างสวยคุณผู้ชมชุดผู้หญิงแจกฟรีคุณผู้ชมบอกแล้วว่าเฮ้ยการแต่งหน้าแจ่มมากคุณผู้ชมครับคือแบบนี่เป็นไงคุณผู้ชมทรงผมเท่มากบอกแล้วว่าส่วนใหญ่เขาจะแจกฟรีคุณผู้ชมจะเป็นชุดผู้หญิงแต่ชุดผู้ชายเสียตังค์คุณผู้ชมครับชุดนี้น่าเสียตังค์คุณผู้ชมครับชุดผู้หญิงแจกฟรีตรงนี้คือ login นะคุณผู้ชมครับวันที่25รับกระเป๋าฟรีคุณผู้ชมวันที่25นะครับอย่าลืม login มารับด้วยเป็นกระเป๋าฤดูฝนหรือเปล่าคุณผู้ชมของ Rampage คุณผู้ชมเหมือนจะเป็นธาตุน้ำคุณผู้ชมครับก็ login มาที่25วันเดียวนะส่วนตรงนี้พี่ครับถามเนี่ยเก็บยังไงคุณผู้ชมครับชั้นแต่ละชั้นคุณผู้ชมครับคือมันจะมีกิจกรรมให้เล่นคุณผู้ชมครับก็ ตรงส่วนนี้จะเป็น เฮ้ยอะไรอะ ยอมรับ นี่คุณผู้ชมมีกิจกรรมอะไรให้เล่นด้วยไม่รู้คุณผู้ชม ซ่อนอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมกิจกรรม Rampage สร้างตัวละครชม ต้องเลือกก่อนเหรอ อ๋อเลือกได้คุณผู้ชมว่าจะตัวละครผู้หญิงผู้ชายอ่ะผมเลือกก็เลือกผู้ชายหน้ายังเป็นผู้หญิงเลยคุณผู้ชม โอ้มีให้เลือกได้คุณผู้ชมมีเลือกหลายแบบด้วย <laughs> ทำไมหน้ามันยังเป็นผู้หญิงอยู่คุณผู้ชมครับนี่ แล้วก็เลือกดวงตาคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวผมขอเลือกตัวละครก่อน เลือกผู้ชายคุณผู้ชมแล้วก็ โอ้ต้องประมาณนี้คุณผู้ชมครับ ดวงตาก็ นี่คุณผู้ชมดวงตาผู้ชายคุณผู้ชมต้องประมาณนี้จมูก ไม่ใช่จมูกเป็นสันคุณผู้ชมเลือกปาก <laughs> เลือกปากดีๆคุณผู้ชมแล้วก็ ทรงผมผู้ชายเหมือนมีทรงเดียวคุณผู้ชมนอกนั้นเป็นทรงผมผู้หญิงหมดเลยนะผมว่าเท่าที่ดูคุณผู้ชมครับฉากหลัง background เอาเป็นนี่คุณผู้ชมดูสวยดี แว่นตาคุณผู้ชม นี่แล้วกันคุณผู้ชมครับแล้วก็เสื้อ เฮ้ยชุดนี้เท่ดีคุณผู้ชม อ้าวมีให้เลือกด้วยคุณผู้ชมว่าจะเอาชุดแบบไหนตรงนี้ ว่าแล้วผมไปแต่งทำไมเนี่ย ภาพพื้นหลังเริ่มชมแล้วกดแชร์คุณผู้ชมครับคือถามว่าทำอะไรได้ครับพี่เขาว่ากดแชร์จะได้ของคุณผู้ชมก็นี่ครับคุณผู้ชมเห็นป่ะกดแชร์ปุ๊บได้ของปั๊บเลยคุณผู้ชมนี่ของฟรีมาแล้วอ้าวอะไรอะ แปลว ต้องไปเอาตรงในกล่องแน่คุณผู้ชมมันน่าจะไปเก็บอยู่ตัวนี้พบกันเร็วๆนี้ภาพการ์ตูนคุณผู้ชมอันนี้ไปอ่านเล่นคุณผู้ชมตัวละคร อันนี้ก็ให้ดูเล่นเหมือนกันคุณผู้ชมกิจกรรมตรงนี้เป็นของดูเล่นชมครับนี่หลักๆเลยก็คือเช็คอินชมนี่เช็คอินวันนี้ชมรับไปเลยชมนี่10อันชมเป็นโทเค็นชมครับ ไม่อ่านคุณผู้ชม skip อย่างเดียวคุณผู้ชมครับพอได้โทเค็นแล้วคุณผู้ชมครับนี่คือการเช็คอินทุกวันคุณผู้ชมเราเช็คอินแล้ววันสุดท้ายเราจะได้เป็นไม้เบสบอลพี่รุนนะคุณผู้ชมไม้เบสบอลฝนคุณผู้ชมครับก็ถือได้คุณผู้ชมมีเอฟเฟกต์คุณผู้ชมถือหน้าล็อบบี้ได้แจ่มมากคุณผู้ชมสำหรับไม้เบสบอลส่วนโทเค็นสีแดงเอาไปทำอะไรครับพี่โทเค็นสีแดงมันเอาไปเล่นแน่นอนคุณผู้ชมครับก็ นี่คุณผู้ชมปราบปรามคุณผู้ชมครับเลเวล1คุณผู้ชมครับถ้าเกิดเราไปถึงเลเวล2เราจะได้คุณผู้ชมวิธีรับคุณผู้ชมไอ้ตรงนี้ทำให้มันขึ้นคุณผู้ชมครับเล่นโหมดทั่วไปคุณผู้ชมก็คือเก็บโทเค็นจากพื้นแล้วก็ 44คุณผู้ชมก็คือเล่น 44ก็จบเกมจะได้โทเค็นมาคุณผู้ชมครับแล้วก็ ออกก่อนคุณผู้ชม ออกก่อนชม เอฟเฟกต์ค่อนข้างยาวชม นี่ชม แล้วก็ชมมีนี่ชมเล่นโหมด Rampage ชมก็จะได้ชมก็คือนี่ก็จะเป็นการแบบว่าเล่นเพื่อเข้าโหมดชมเมื่อได้ครบ 5,000 ชมเลเวลถึงจะอัพชมครับคือโทเค็นเนี้ยพออัพไปเลเวล2เราจะเปิดตรงนี้ได้ชมครับก็คือว่ากิจกรรมตรงเนี้ยก็จะมีให้เล่นชมมีช็อปอิน login ชมแล้วก็กิจกรรมนี้คือ สามารถรับแต้ม Rampage ได้โดยการลงเล่นชมโหมดทั่วไปโหมด 44 และโหมด Rampage ชมครับโดยคำนวณแต้มที่ผู้เล่นจะได้รับขึ้นอยู่กับจำนวนศัตรูที่ผู้เล่นสังหารได้อ๋อได้จากการสังหารศัตรูชมคือยิ่งสังหารเยอะก็ยิ่งได้เยอะชมจำนวนสนับสนุนเพื่อ เพื่อนร่วมทีม กำจัดศัตรูความเสียหายที่ทำได้ระยะการเดินทางและระยะเวลาที่อยู่ในเกมชมครับก็คือว่าเขาจะนับรวมชมระยะเวลาการเดินทางจำนวนที่สังหารศัตรูแล้วก็ damage ชมจะนับรวมว่าใครจะได้เยอะได้น้อยนี่แล้วแต่ชมว่าใครทำ damage ได้เยอะกว่า พื้นที่ของปราการ Rampage ต้องการเลเวลในการปลดล็อกที่แตกต่างกัน เพื่อปลดล็อกพื้นที่ที่ได้รับมาพื้นที่หนึ่งชมโอเคครับช่างมันอ่านแค่นี้แล้วกันชมนี่ครับดูของรางวัลชมถ้า F1 เราจะได้นี้ชมอันนี้เป็นสแตมน่าจะเป็นประมาณว่าตั้งตาม map ชมครับส่วนโทเค็นนี้สีแดงชมเป็นโทเค็นที่น่าเอาไปแลกของแต่ว่า มันยังไม่บอกว่าแลกอะไรได้ส่วนชุดผู้หญิงนี่จะได้ในอันสุดท้ายชมก็คือชั้น10ก็คือไอ้ตรงที่เราเจอตรงเมื่อกี้ชมครับที่เราเจอทางหน้า กดกลับไปไงนี่สำรวจชม อันนี้ น่าจะได้ของตอนเล่นชมอันนี้สำรวจคือยังปลดล็อกยังล็อกอยู่ชั้น1ชั้น2ชั้น3ชั้น4ชมโอ้มีมอไซค์ชมแต่ว่าต้องปลดล็อกชั้น4ชมถึงจะได้ นี่อย่างสวยชมมีแต่ของสวยๆทั้งนั้นเลย แต่ต้องปลดล็อกก่อนชมส่วนนี้ รางวัลคืนนี้ชมถ้าปลดล็อกไม่ใช่ว่าได้ตัวละครชมหลายคนอาจจะเข้าใจเฮ้ยพี่ครับตรงนี้เราได้ตัวละครใช่ไหมพี่เราได้ชุดนี้ใช่ไหมไม่ได้ชมครับเราไม่ได้ชุดชมครับมันแค่หลอกเฉยๆชมครับก็คือมันนี้นี่ถามว่าโทเค็นเอาไปแลกอะไรได้ครับพี่มันยังไม่เปิด <laughs> พี่มั่นใจว่าโทเค็นมันต้องไปแลกของแน่นี่อ๋อเปลี่ยนเป็นสีแดงได้ด้วยชม แล้วทำอะไรได้เปลี่ยนเป็นสีแดง ก็เหมือนเดิมชมเปลี่ยนเป็นสีแดงก็ไม่มีผลชมครับ คือเปลี่ยนสีเขียวกับสีแดงไม่มีผลเลยชมโทเค็นแลกของได้แต่ยังไม่เปิดให้แลกชมครับน่าจะตรงนี้ป่ะ แลกของแต่ตรงนี้เมื่อกี้พี่เข้าไม่ใช่แลกของชมมันเป็นการเนี่ยแชร์รับของเฉยวิดีโอภาพการ์ตูนตัวละคร ไม่มีตรงนี้ไม่มีให้เล่นชม ซึ่งกิจกรรมนี้แน่นอนว่าได้ฟรีแน่นอนชมสำหรับชุดแล้วก็ของนั้นจะได้ฟรีชมส่วนโทเค็นสามารถเอาไปแลกของได้แต่ยังไม่เปิดชมครับแล้วก็คือเราต้องเก็บเลเวลไปเรื่อยๆชมครับถ้าเกิดเราอินครบ7วันจะได้มาเป็นบอลแล้วก็ตรงนี้คือถ้าปลดล็อกถึงเลเวล4เราถึงจะทำภารกิจอื่นได้นี่ก็เหมือนกันชมครับเลเวล4ถึงจะได้ของรางวัลใหญ่ชมครับแล้วก็นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันชมวิธีอัพเลเวลก็คือเนี่ยลงเล่นพวกนี้ชมเมื่อถึงจะอัพเลเวลได้นี่คือการเล่นหลักๆของกิจกรรมนี้ก็คือเล่นโหมดทั่วไปเล่นโหมด44แล้วเล่นเนี่ยเก็บเลเวลไปเรื่อยพอเลเวลถึงเลเวล4ปุ๊บเราได้ของแค่นั้นชมได้ชุดด้วยชมครับพอถึงเลเวล4น่าจะปลดล็อกชั้น10ได้ชมครับตามนั้นนะครับ ไปแล้วบ๊ายบายชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าชมก็เป็นกิจกรรมสายฟรีที่เข้ามาจริงๆอยากรีวิวกิจกรรมสายเติมนะแต่ว่ามันเสีย self ไปหน่อยตรงที่ว่ากิจกรรมสายเติม มันผิดแปลกไปนิดนึงชมก็ว่าเดี๋ยว ถ้าเกิดมันเปิดเมื่อไหร่ผมจะมารีวิวทีชมครับตามนั้นนะครับแล้วก็อย่าลืมชมครับช่องนี้สายฟรีอยู่ได้ชมไปแล้วบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ